สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พ่อใหญ่เพ็ญมานาหนองปลา ปลา ให้อาหารปลา ปลาเริ่มน้ำเสีย เอา EM มาลงหนองปลา สภาพหนองปลาก็เหลือจั่งซี้ล่ะครับ หลังจากเบิดฤดูฝน ก็สิเหลืออยู่ก้นบ่อ ก้นบ่อนี่ลึกครับ บ่แห้ง ให้แมคโครขุด สุดมือแมคโคร ปลาหลาย น้ำเสีย ครับ มาให้อาหารปลา เอาไม้โพะไว้ เจ้าของบ่ได้นอนนา ย้านคนมาตึกแห อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์จับแมง กลางคืนก็สิมีแสงไฟ แมงก็สิลงมาจับตอมไฟ ก็สิได้ปลากินเหยื่อแมง ครับ สภาพเป็นจั่งซี้ละ ฤดูแล้ง แล้งเบิดฝน หนองปลาก็เหลือแต่ก้นบ่อ เฮ็ดหนองปลาไว้เล็กๆ เวลาอยากกินปลาก็พอได้มาจับกินครับ ตกกิน